ช่องละครทศสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไพโรธไพศาลวันที่26กันยายน2568แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ตัวเน้น39เจาะ32 38 36ชุดจับวิน39 287 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ไพโรธไพศาลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขนี้เข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ